เรื่องราวของผมเกิดขึ้นตอนที่ผมเรียนอยู่ชั้นม.ต้น ตอนนั้นผมอาศัยอยู่กับตาและยายที่บ้านต่างจังหวัด ผมเป็นเด็กซนมาก ชอบเที่ยวเล่นไปทั่ว ไม่เว้นแม้แต่ ที่ที่ไม่ควรเข้าไปยุ่ง
เคน เอ็งจะไปไหนเนี่ยมันจะมืดค่ำแล้วนะ
ไปบ้านนอนแป๊บเดียวยาย เดี๋ยวกลับมากินข้าว
เดี๋ยวสิเคนไอ้เคน โอ้ย
ปล่อยมันเถอะยาย ให้มันไปเที่ยวตามประสาเด็กบ้าง
ก็เป็นซะแบบนี้แหละมันถึงได้เป็นอย่างนี้ไงล่ะ
กูว่าอย่าเข้าไปเลยดีกว่านะเว้ย กลับเถอะ
กูบอกว่าเข้าได้ก็เข้าได้ดิวะ ลุงกูไม่อยู่ ไม่มีใครว่าหรอก
กูไม่ได้กลัวลุงมึงดุ แต่กูกลัว
มึงอย่าขี้ขลาดนักเลย ไป กูจะพาไปดูอะไรสนุกสนุก
เฮ้ย เดี๋ยวสิไว้นนท์ เฮ้ย เฮ้ย รอกูด้วย เฮ้ย โอ้ย เล่นอะไรของมึงเนี่ย
ไป เร็วๆ โห นี่กูเคยเข้ามาห้องนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ปกติเข้ามาใกล้ห้องนี้ทีไร ลุงกูจะเอาไม้มาฟาดกูทุกที
เฮ้ย ไอ้นนท์
อะไรของมึง
ยายนนท์ เฮ้ย
เดี๋ยวกูแปะยันคืนได้นะ กูอยากรู้มานานแล้วว่าในหลังเนี้ยมีอะไร เห็นลุงกับป้ากูคุยมาหลายรอบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยนนท์มึงทำอะไรอะ
เดี๋ยวกูทำอะไรให้มึงดู
เฮ้ยมึงจะทำอะไรอะ อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่อยู่แล้วอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
เป็นไงล่ะยายพูดอะไรไม่เชื่อฟังก็เป็นอย่างนี้แหละทีหลังอย่าซนนะ
ไอ้นนท์มันปลอดภัยแล้วล่ะ ไอ้เคน เดี๋ยวคืนนี้เอ็งรีบเข้านอนเลยนะ ปิดประตูหน้าต่างทุกบานให้สนิท แล้วก็อย่าออกจากมุ้งมาเด็ดขาดไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตามเข้าใจไหม
ครับตา
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว นั่นแหละทีหลังอ่ะยายพูดอะไรต้องฟังนะอย่าดื้อนะ
ครับยาย
เด็กดื้อจะเป็นอย่างเงี้ย
ยาย ยาย ยาย
อะไร
ยายตื่น ยาย
อะไรของเองเราโอ้ย
ยายตื่น เฮ้ย
อะไร
ประตูมันเปิด ยาย ประตูมันเปิด
อ้าวมันเปิดได้ไงวะ โอ้ย ก็ไม่มีอะไรนี่นา เปิดได้ไงเนี่ย
ออกไป ออกไป ช่วยด้วย
อย่ามายุ่งกับหลานกู
ช่วยด้วย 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 ยาย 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 ตอนนั้นผมเองก็ไม่รู้ว่าตาไล่ผีตอนนั้นไปได้ยังไง แต่วันรุ่งขึ้น ตาก็สั่งให้ผมเล่าเหตุการณ์ที่เจอในห้องเก็บฟิล์มให้ฟังอย่างละเอียด
พวกเองเนี่ยนะเล่นไม่เข้าเรื่อง ว่าแต่ว่าแน่ใจนะว่าไม่ได้ไปเอาอะไรของเขามา
แน่ใจจะตา ฉันเห็นแค่นั้น ฉันก็วิ่งหนีหางจุกตูดแล้ว
แล้วนอกจากยันที่ดึงออกเนี่ย เองไปทำอะไรเสียหายในห้องอีกหรือเปล่า
อ๋อ คือตอนนั้นฉันตกใจมากจ้ะตา ก็เลยเผลอไปเตะสำรับข้าวของใครก็ไม่รู้ที่พื้น
ต้องเป็นเครื่องเส้นแน่ๆ ไม่เป็นไร ข้าจะจัดการขอขมาให้เอง คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ
ติดมาตอนไหนวะเนี่ย
เคน
ใครอะ ตาเหรอครับ ใครอะ
กูหิว กูหิว กูหิว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ปล่อยนะ ปล่อยนะเฮ้ย เฮ้ย ปล่อยปล่อยนะช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่นะไม่นะไม่ไม่ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่นะ